สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่วันนี้กำลังมาเดินจับจ่ายสินค้ากันอยู่ที่นี่เลยค่ะ เซ็นทรัลนะคะ สาขาบางนานั่นเองนะคะวันนี้ต้องทักทายกันก่อนเลยนะคะกับ MC กิ่งนั่นเอง วันนี้นะคะ MC กิ่งของเราก็มาอยู่กันในบูธกิจกรรมนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่ากำลังมาแรงสุดฮิตสุดฮอตที่สุดในขณะนี้เลยนะคะ นี่เลยนั่นก็คือ Amazing นะคะ BB Nano Whitening Body Cream นั่นเองค่ะ โอ้โห แค่ชื่อนะคะก็รู้แล้วว่าต้อง Amazing แน่นอนนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเรานะคะต้องบอกว่าเป็นการรวบรวมเอานะคะผลิตภัณฑ์จากคุณภาพที่เรียกได้ว่าคัดสรรนะคะ มาอย่างดีที่สุดรวมกันไว้ถึง 17 ประการเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่เคยใช้ BB มาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็น BB ครีมสำหรับผิวหน้านะหรือว่าสำหรับผิวตัวนะแล้วรู้สึกว่าใช้กี่ยี่ห้อก็ไม่เคยได้ผลเลยนะคะวันนี้แนะนำนะคะเข้ามาทดลองผลิตภัณฑ์กับเราวันนี้ แน่นอนว่าคุณเข้ามาทดลองนะคะไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนนะคะมาทดลองผลิตภัณฑ์กับเราวันนี้นะคะเราจะมีนะคะเป็นสินค้าทดลองนะขนาด 20 กรัมนะคะแถมให้คุณลูกค้ากลับบ้านไปฟรีๆกันคนละ1ขวดเลยโอ้โหเรียกว่าวันนี้ท่านใดที่อยากมีผิวเนียนๆสวยๆทดลองสินค้ากับเรานะคะแถมยังได้สินค้าทดลองกลับไปใช้ที่บ้านด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าคุณสมบัติ 17 ประการนะคะที่เมื่อกี้แอบพูดไว้นะคะมีอะไรกันบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะต้องบอกว่านะคะ Natural Jewel ของเรานะคะเป็น BB ครีมที่ผลิตด้วยนาโนเทคโนโลยีเลยนะซึ่งทำให้ครีมของเรานั้นมีเนื้อความละเอียดสูงนะคะทาแล้วสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เลยในทันทีนะคะและที่สำคัญเลย1ขวดใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะคะไม่ต้องซื้อแยกให้เปลืองเงินเลยนะคะไม่ก่อให้เกิดสิวและไม่เกิดอาการแพ้แน่นอนนะคะหรือสำหรับสาวๆท่านใดนะคะที่กลัวแดดนะหรือบอกว่ามีกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ อันนี้นะคะ Natural Jewel ของเราก็จัดมาให้เป็น SPF 40 กันเลยนะคะ UVA UVB นะเรียกว่ากันทั้งแสงแดดจากแสงแดดปกตินะคะหรือว่าจะเป็นแสงแดดจากนีออนของเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะเรียกได้ว่าสาวๆคนไหนที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งนะคะก็สามารถใช้ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะและนอกจากนี้นะคุณสมบัติพิเศษนะคะจาก Natural Jewel ของเราเลยนะคะก็คือกันน้ำได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองสาวๆท่านใดที่เคยใช้ BB ครีมมาก่อนนะคะเวลาโดนฝนทีโอ้โห ไหลเยิ้มกันเป็นทางเลยนะคะนี้เสียเซลล์มากๆนะบางทีบอกว่าอาจจะไปออกนัดเดทหนุ่มๆไว้นะคะเจอฝนตกขึ้นมาไหลเยิ้มหมดสวยไม่เป็นท่าเลยอันนี้นะ Natural Jewel ของเรานะคะเข้าใจคุณสาวๆเลยนะคะกันน้ำได้อย่างดีเยี่ยมกันขนาดไหนคะกันขนาดที่สามารถทาว่ายน้ำได้เลยโอ้เรียกว่าขึ้นมาจากสระก็ยังสวยวิ้งผิวเนียนกันอยู่ นะคะเหมือนก่อนลงสระยังไงอย่างนั้นเลยนะถ้าท่านใดที่ไม่เชื่อนะคะบอกแล้วว่าวันนี้ให้มาทดลองกับเราทดลองแล้วแถมได้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทดลองกลับบ้าน 20 กรัม 1 ชุดเลยนะคะในส่วนต่อมานะคะส่วนผสมที่เรียกได้ว่านะคะเป็นไฮไลท์นะคะที่ไม่มีผสมใน BB ครีมยี่ห้ออื่นแน่นอนนะนั่นก็คือ Gold Powder นั่นเองนะคะซึ่งเป็นผงทองคำแท้ 100% เลยอันนี้ต้องบอกนะคะว่าส่วนผสมนี้เนี่ย ปกติแล้วนะคะจะใช้อยู่ในสปาชั้นนำนะคะสาวๆที่เคยไปมาร์กหน้าด้วยคอร์ส Gold Powder ที่ต้องหมดเงินกันไปหลายหมื่นเลยนะคะแต่ว่า Natural Jewel ของเรานำส่วนผสมนี้นะคะมาครบให้เสร็จสรรพใน1ขวดสำหรับคุณสาวๆแล้วด้วยนะใช้แล้วนะคะทำให้ผิวหน้าลดเลือนริ้วรอยนะคะท่านใดที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะหมดห่วงได้เลยใช้แล้วทำให้แผลเป็นจางลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยนะคะ ในส่วนต่อมาสำหรับสาวๆท่านใดที่ชื่นชอบแบบมี shimmer วิ้งวิ้งนิดหน่อยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะเพราะเรามีส่วนผสมนะคะจาก Pearl Powder ด้วยนะคะเรียกได้ว่านะคะเป็นสารที่ทรงคุณภาพนะคะจากท้องทะเลเลยเรียกว่าใช้นะคะผงไข่มุกแท้ๆ 100% กันเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญนะคะสาวๆท่านใดนะที่บอกว่าเป็นคนผิวแห้งนะคะอันนี้เรารวมวิตามิน E นะคะรวมถึงส่วนผสมต่างๆนะคะครบให้เสร็จสรรพเลยเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วนะคุณลูกค้าน้องๆนะคะสามารถทาได้แทนโลชั่นปกติเลยนะและที่สำคัญนะคะเกลี่ยลงผิวซึมรวดเร็วมากๆนะคะเนียนติดผิวและที่สำคัญมีกลิ่นหอมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์จาก Natural Jewel นั่นเองและสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษเลยลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ BB ของเรานะคะในขนาด 859 บาทนะคะรับฟรีไปเลยนะคะวันนี้เรามีชุดแบบขนาดทดลอง 20 กรัมนะคะแถมให้คุณลูกค้าไปเลยทันทีนะคะเพียงแค่ซื้อขวดละ 859 บาทของเราเท่านั้นนะคะหรือสำหรับท่านใดที่บอกว่าโอ้โหวันนี้นะคะยังไม่สะดวกจะซื้อไม่ว่ากันนะคะเข้ามาทดลองผลิตภัณฑ์ของเรากันก่อนได้เร็วนี้เรามีน้องพิตตี้สุดสวยนะคะยืนคอยให้บริการสาธิตสินค้าให้คุณลูกค้ากันอยู่ทางด้านนี้แล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาต ตัวนี้ทำความสะอาดผิวก่อนนะคะตัวนี้ขั้นแรกเพราะว่าเราจะได้ทราบว่าผลิตภัณฑ์นะคะจริงๆแล้วเนี่ย สีจะออกมาแบบไหนนะคะ อันนี้คุณพี่น่าจะใช้เป็นนะคะสีเบจนะคะอันนี้เบจนะ นะคะ เดี๋ยวเวลาคุณลูกค้าใช้นะคะก็เกลี่ยได้แบบนี้เลยนะคะเป็นแบบว่าทาเหมือนโลชั่นทั่วไปนะคะไม่ต้องตบไม่ต้องตีอะไรทั้งสิ้นนะคะ อย่างตัวนี้นะคะเห็นเลยถึงความแตกต่างนะสำหรับสีตรงนี้ นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยคุณลูกค้าลองดมกลิ่นได้นะคะ แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีสีอื่นด้วยนะคะ ที่นอกจากสีเบจก็จะมีสีชมพูสีขาวนะคะ นะคะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวจะทดลองให้ดูเรื่องของเวลากันน้ำ เมื่อกี้บอกว่าว่ายน้ำไปใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวจะลองดูว่ากันได้จริงหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ แล้วก็ซับ ตัวนี้นะคะ เวลาเราโดนน้ำเนี่ยจะยิ่งทำให้ผ่องขึ้น เพราะว่าตัวนี้เราจะมีส่วนผสมที่ดูดซับเข้าไปซึมกับผิวไปเลย
อืม ครับผม
ค่ะอันนี้จะไม่มีคราบครีมติดทิชชู่มาเลยนะคะ
อืม อันนี้กันแดดไหม
กันแดดค่ะ ตัวนี้ SPF 40 ค่ะ
อืม
เวลาลูกค้าเล่นแบบว่าออกกำลังกายกลางแดดหรือว่าไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ตัว
เดี๋ยวลองสีอื่นด้วยก็ได้นะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นนะคะ อันนี้สีขาวนะ เดี๋ยวลองสีขาว สีขาวเราจะมีให้เลือกระหว่างสีขาวผู้หญิงกับผู้ชายด้วยนะคะ
อ๋อ
คุณลูกค้าก็ใช้เป็นของผู้ชายก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ตัวนี้ก็
ผู้ชายผู้หญิงแตกต่างยังไงคะ
ผู้ชายนี่ก็จะเป็นกลิ่นแบบผู้ชายค่ะ น้ำหอมผู้ชาย นะคะ ก็จะแตกต่างกันที่กลิ่นนะคะ ได้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาลูกค้าใช้ติดต่อกันประมาณ 7-15 วันตัวนี้ จะทำให้ลูกค้าขาวขึ้นจริงนะคะ เวลาเราใช้ครั้งแรกเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นการพอกหรือเปล่า แต่ถ้าลูกค้าใช้ต่อเนื่องประมาณ 7-15 วันนี่คือเห็นผลจริงๆเลย
อืม
นะคะ อันนี้ขาวจริงค่ะ เด็กสัก10 นาทีก็จะซึมเข้าผิวเลยค่ะ อันนี้ไม่มีติดขน ไม่มีติดเสื้อผ้านะคะ
อืม นะครับอย่างที่บอก ผงนาโนโกจะช่วย แก้ปัญหาสิวและริ้วรอยนะครับผงของไข่มุกซึมเข้าไปเพื่อสร้างคอลลาเจน นะครับ
ค่ะ
หอมไหมคะ
หอมค่ะ
<laughs> กลิ่นนี่คือแบบ
ซึมไปแล้ว ค่ะกลิ่นแบบ
กลิ่นนี่คือแบบหลงเลยใช่ไหมคะ
เนียนนี่ต่างกันมาก <laughs> ต่างกันมากค่ะ
เดี๋ยวลองดูลองเทียบกันดูนะคะ
ดูได้
ดูความเป็นคราบตัวนี้ไม่เป็นคราบด้วยนะครับผมจะลองเป็นตัวที่ไม่มีประกายดูนะครับ อันนี้คือสีขาวผู้หญิงนะครับผม โอเค ทาเองได้เลยครับ
อย่างนี้นะ
ครับผมเกลี่ยแบบง่ายเลยไม่ต้องป้ายไม่ต้องต่อนะครับ
ค่ะเสื้อค่ะ
ความหอมนี่มาเป็นอันดับแรกเลยใช่ไหม
หอมมาก